สังขารคนบ่เที่ยงแท้ มีเกิดแก่เก็บตายสัตว์ทั้งหลายในโลกากะดังเดียวกันแท้ โอ้ยบ่ว่าดีหรือแย่ รวยจนก็คือเก่า พ่อแม่เอ๋ยบ่ว่าหนุ่มหรือว่าเฒ่า บ่มีพ้นดอกว่าตาย ขอเชิญพวกน้องอาย ให้สร้างแต่ดอกความดีย้ำเฮาตายเป็นผีส่วนดีสินำอยู่ดีสิพาสู่ใบ กลายเป็นบุญได้นุ่นทรง โอ้ยเดโน อันนี้สงสิได้คำนำขึ้นสู่สวรรค์ ย้ำเป็นคนว่านั้น ให้สัตว์ซื้อยาถือโต องค์พุทโธเคยตัดบาปกรรมควรเบน ผู้จักกินจักเอ็นอย่าล่วงเลยจนลืมปอง อีกทั้งพี่และน้องปองดองเข้าใส่กัน บุญคุณพ่อแม่นั้น มีค่ามหาศาลสิ่งอยู่ในจักรวาลบ่มีเทียมทางเอา บุญคุณน้องบุญคุณเขา เฮากินจนเติบใหญ่ กว่าสิเลี้ยงลูกได้ ไข่ข้าว หลังกระเซ็นเอ็นโอย อี โต พิมพรเอ้ย ตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่า พี่บ่สบาย พี่ย่านอยู่กับลูกกับเต่าไปบ่ได้นานดอก
เสด็จพี่ เสด็จพี่อย่าทรงว่าแบบนี้นะเพคะ น้ำเพื่อนดูอาการแล้วเสด็จพี่คงคิดว่าเป็นอีหยังหลายดอกมันบ่เมือง
จะเฝ้าเป็นหยังไปเด้อให้ลูกหลานเข้ามาขอเข้ามาลาโทษตัดกรรมตัดเวรกันครับ
คือว่า
เจ้าเมืองมีชัยเสด็จแล้ว
เว้ย จัดเตรียมต้อนรับเจ้าเมืองไม่ใช่ยังสมเกียรติ อ้าว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเจ้าพญาสุวรรณราช
เช่นกันพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันมาทรงเครื่องราชบรรณาการในปีนี้ มาเป็นพิเศษเพราะเสด็จแม่ติดตามมาด้วยว่าบ่ได้พบเขากับ บังคมทูลพระองค์หลายปีแล้วอยากมาถามข่าวถามข้าวเอ๊ะเบิ่งสีหน้าของพระองค์แล้วมาสูบเสี้ยวสีหน้าบ่ค่อยดีเกิดหยังขึ้นน้อพระเจ้าค่ะ
ราศีบ่จับนี่คือเหรอ
ทำให้สีปรารถนา เราขอพระทัยท่านมาที่ท่านมาเยี่ยมยามถามข่าวตัวเราคือตอนนี้ เรามาชวนมาได้หลายมือแล้ว
พระองค์บ่สบายบ่พระเจ้าค่ะ
เรียนแล้วพระเจ้าค่ะ ตอนนี้กำลังให้หมอหลวงมาดูอาการพอดีพระเจ้าค่ะ
เหนือหัวเจ้าค่ะ หม่อมฉัน ดูจากอาการแล้วนะ หมอหลวงคงจะรักษาว่าหายหรอกเพคะ
อ้าวก็มาเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ
แต่ว่า เมืองมอมฉันมิยาดีนะเพคะ
ยาดี
เพคะ
จะดีแบบไหนพระเจ้าค่ะ
พระองค์เอ๋ยนับเป็นบุญอย่างยิ่งที่ต้อนรับก็ดีใจ ขอพระทัยคือกันสิซอยเหลือ เต็มที่
เช่นกันพระเจ้าค่ะ
แล้วจึงลีลาเขา ไปบังคม พระองค์ท่าน มเหสีปรารถนา ในอุลาคิดทอดท่านพระองค์เจ้าพอมือ ตอนนี้ได้ทราบเรื่อง พระองค์ท่านทรงประชวรและป่วยหนักเฮ้ยตายตาย เป็นบ่เป็นค่ะ
เป็นแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นไข้หนาวจนสัก สิซอยหา อยากแก้ หลับลงต้องเศร้าแท้ยาดีพอมีอยู่
ขบวนพระพันเรามียาดีเรารู้ อยู่ใส่พระเจ้าค่ะ
อยากคู่เมืองคู่วันพระองค์ท่านจงเสือใจ
อยู่ใส่พระเจ้าค่ะ
เยี่ยม ปรารถนากะจังได้ สอดส่องสายตา ให้อามันจัดการ แต่งแผน ลวงโซ
เสด็จแม่เป็นอย่างเบียค่ะ
เสด็จแม่ควบมอมฉันที่หนังพระเจ้าค่ะ
อามันเอ้ยลูกหลานอย่าเมืองเขาน่ะดีอยู่พูดใหญ่ เจ็บปวดไข้กระเท่าเงาทุกคนเด่นลูก
โอ้ยเสด็จแม่มาออกไปทั่วแท้บ้านเมี่ยงเขามียาดีตั้งแต่เมื่อไหร่พระเจ้าค่ะหากมียาดีอีหลีคือบ่เอาอีโต้งไปรักษาเนี่ย มันเป็นเบาหวานกินผมมันลนไก่สิเหมือนเราโรคพระเจ้าค่ะ อีหามึงบ้านเมี่ยงเขาเบาหวาน เบาหวานกินดากอีห่านี่เบาหวานกินหัว
เมาขี้หมูจนหัวโลน
เหม็นขี้หมู บัดแนวอื่นเหม็นกว่านั้นมึงคือบ่เบาให้หมูฟัง
อหย่างแนวอื่นเดี๋ยวนี้
คอปที่เมียดน้ำค้อนไว้มึงคือ มึงได้ยินโอ้ปล่อยฟังบ่โอ้ใจล่ะ
อีโอบอยู่ใส่อีโอบ ไปตีกับผู้ชายทางไหนอีกวะ
ยาหยังไม่เจ้าค่ะ
อย่าผีบอกจังไหนลูก
โอ้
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 ย
โอ้ ญาติผีบอก
ม่อมฉันเข้าใจแล้วพะยะค่ะโอ้เห็นหัวไอ้นี่ฉันไม่อยากกินลูกชิ้นเลย
เป็นไรอ่ะ
มันเหมือนลูกชิ้นขายไม่ออก ยาผีบอกขนาดนี้มีตั้งแต่เมืองเฮา
ถูกต้อง
จะอาการหนักเบานี่ก็รักษาหายได้แต่จะให้ม่อมฉันไปขอผู้เดียวบ่ได้ดอกยาผีบอกขนาดนี้ญาติคนไข้ต้องกล่าวขอจะต้องเป็นหญิงคนสำคัญที่สุดในเมืองนี้สองคนไปขอจังสิได้ม่อมฉันจะอาสาพาไปพระเจ้าค่ะ
เพศหญิงสองคน
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เพคะถ้าเช่นนั้นแล้วพิมพรน่ะขออาสาไปเอายากับสายแม่เองนะเพคะ
พี่พรเจ้าสิพาลูกไปจังไหนพี่เป็นห่วงเจ้านะ
เสด็จพี่เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงพิมพรหรอกเพคะเพราะว่าตอนนี้นะชีวิตของเสด็จพี่สำคัญกว่าสิ่งใดถ้าหากเสด็จพี่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วหม่อมฉันกับลูกก็อยู่บ่ได้คือกันนะเพคะเสด็จพี่
พี่พรพี่ดีใจที่สุดยินออกปากของเจ้าแบบนี้
อันให้พระธิดาสององค์นี้ไปก็ได้เด้อพระเจ้าค่ะ
องค์ชายอมาตย์ โอ้ยพระโอรสพะยะค่ะ
โอ้พระโอรสที่พระเจ้าค่ะคือหวานแท้ม่อมฉันตาฝาดว่าเป็นพระธิดา
ม่อมฉันตกลงพระเจ้าค่ะ
อามัน ให้อีหลาไปน้ำเน
ไปยัง
ไปดมกีหมู
เบิ่งเอ้ย
ไปค่ะ
ยาผีบอกขนาดนี้ผู้ยิ่งขอจะวิเศษ
เจ้าค่ะ
กระเทยขอสิบ่ได้แถมสิไข่ป่วยปีผุนตัว ไปบ่
ไปค่ะ ขอให้ได้ไปอำเภอ
พิมพรรีบไปรีบมานะ
หม่อมฉันทุลานะเพคะเสด็จพี่
เดี๋ยวพอพาลูก
ดูแลพ่อดีๆนะลูกนะ
ข้าเบสีปรารถนา
เพคะ
องค์หญิงอลินองค์ชายอเมนวันนี้พวกเราขอพักเคารพลูก
พระเจ้าค่ะ
รีบพ่อแม่งานในเคารพลูกชายของพ่อ
งานยังพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ดูแลองค์หญิงอลินให้ดีพาองค์หญิงอลินเที่ยวชมสวนอาอุทยานของเราห้ามให้บกพร่องนะลูก
รับทราบพระเจ้า
ถ้าเมสีปรารถนา
เพคะ
องค์ชายอเมน
เชิญเด็กเพคะ
เอา
น้อมดับลาดคำสั่งเจ้า เสด็จพ่อบัญชาการองค์กุมารพระโอรสกระเสือนในพระไทยทาเอา ที่ราสาวหัวเมืองขึ้นนาลินนางหักยิ้มใส ขอลบเขินในไหน ไว้ขน้องนุ่มหน่อยหัวใจเต้นสะเม็นตาม
พ่อลดยิ้มยำยัง เสด็จพี่อย่ามัวเขิน เชิญพระองค์นำทางยางชมสวนกว อุทยานหลวงนั้นคงสุขใจเดินเคียงพี่
แฮปปี้แน่นอนพระเจ้าค่ะ
อย่าลีลออยู่สาอาลินน้องนี่ห่วยหน
คนเอียงคือใจห่อนอ่อนซ้อนเด คันให้ทา
เวลาดีมีคุณค่า มือควงแขน เงียนหน้ามองเมืองอาย
โอ้ยเงียนขึ้นตัวเนาะ
คันชายแท้ อย่าอยู่นะ เออ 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 พระองค์เออ
เดี๋ยวหม่อมฉันสิพาพระองค์ไปเบิ่งดอกไม้ในสวนพระเจ้าค่ะมีหลายดอกอยู่
ดอกอีหยังเพคะ
ดอกเข็มพระเจ้าค่ะ
ไปเลยเพคะม่อมฉันอยากเบิ่งแล้วเพคะ
ไปพระเจ้าค่ะ
องค์ชายสิพาม่อมฉันไปขี่มอไซค์เบิ่งดอกไม้บ่เพคะ
คนโสดลพบุรีส่งเสียงนะครับ โอ้
เหลือหน่อยเลย
ความฮักจากแม่บอกให้แค่ผู้สาวยุคใหม่ บ่ท่านหอดมอปลายก็มีใจผู้บ่าวสำน้อยบ่หูจักอายลืมได้จารีเฮียดหอยเอาผัวแต่น้อยปล่อยตัวมั่วแนวบ่แม่นยุคสมัยนี้สังคมออนไลน์ระบาดส่งข้อความนัดทั้งเฟซไปพ่อหน้าแฟนเทียงหน้ามองเการีสอร์ทฮิตเป็นไปตามแผนผู้หญิงเหลือแสนเลียนเบาบ่เสียดายของ พากันจองหอบอกเคยพ่อบ่ ปากคอใหญ่
โอ้เดี๋ยวเคยเห็นจักเทือ
กอดแม่ทำไมกอดผู้ชายนั่นจริงๆบอกให้แพงกิงคุณรถก็เดวซ่อนท้ายให้เขาจับเขาคำย้ำเขานำแนวโอดบ่ได้ เมื่อแม่ขอบายลูกหัวบอกว่าน่าเบื่ออย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าไฟฟ้าทา มันสิเป็นกรรมโตไปหัวลูกเต่าเราเสือบัดยังเขาทองบ่มีพอไผสิโดนเสือสองในมากเดือมันยังบ่ได้เรียนจบสากล องค์หญิงรู้จักในบักเดือบ่พระเจ้าค่ะ
โอ้หูจักไหมคะ
ในหำ
โอ้ มันเป็นจังไหน
เดี๋ยวลงฉากไปม่อมฉันจะเปิดให้เบิ่ง
ผมฉันอยากเห็นแล้วไหมคะ เป็นตื่นเต้นจังไหนโบ
บ่ต้องตื่นเต้นพระเจ้าค่ะ กอดแม่ทำไมกอดผู้ชายนั้นยิ่งติงบอกให้แพงคิงขึ้นรถก็เดวซ่อนท้ายให้เขาจับเขาคำย้ำเขานำแนวโอดบ่ได้ เมื่อแม่ขอบายลูกหัวบอกว่าน่ เบื่ออย่าลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าไว้ป้างามมันจริงเป็นคำตกไปว่าลูกเต่าเราเสือบ่ยังของดีทองบ่มีพอไหมสิจนเจือสองในมาเกลือมันยังสิได้เรียนจบสากลเป็นอุทาหรณ์กลับมากอดแม่ ยังบ่ทันสาย
ลุกขึ้นมาเต้นน้ำกันได้แม่เด้อ ทำแล้วนกกาบินกลับรังที่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ้ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก่อฟางที่คอยต้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลมไปยังที่ยืนคำควรคน ก่อนพี่น้องก่อน เหลียวหาน้องเสตาไม่มองแนมเจ้าตามไปเห็นกระด้าแสงแก้วแดงแก้วนั่งคนยืนอยู่ต้นไต้ห่มจับปากเงากุลาขึ้นน้ำจนเธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่กับพนังตั้งหูตาตั้งนั่งคอยคอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวเข้าคอยไอ้ตู่เป็นคู่ทุกวันจะไหนเธอลืมความมันจากกันเหมือนตายทั้งเป็น ขอบคุณครับ เห็นคุณขาบนอชาวนาแฟนเจ้าก็อยู่ลืมเห็นนี่เหมือนสู่ลืมของกองช้างคิดฮอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนางเดือนกับกลายเป็นปี แสงทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวเข้าคอยน้องนางต้นต่อฟางเกี่ยวจนก่อแดงเลยแกงให้พี่ต้องตมนอนคืนใจคมเหมือนดังคนง้อย คงเยียวยาไปนานทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยทุ่มไม่ถอยรักเคยอยู่นาน ใจของเจ้าคงมีคนเข้ามาขอบของอยู่อายบ่ท่านรับรู้ใจนั้นนึกไปเกี่ยวก็ไว้เฝ้ามัดคนเดียวใจมันเที่ยวขวาน้ำหาน้องสายตามองหัวเขาแต่ใจเฮามันหอนเบื่อเบื่อเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบทางใจลอยกูหวังดังพินหนโลกหากคุณคุณแล้วบ่ตายหากคุณหลายๆได้ยินบ่ ได้ยิน บ่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
อ้าวทอดเข้ามานะแม่นะ ทอดเข้ามาเด้อ
มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความดำเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพำเขาพอก็รักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพอเห็นเธอที่เคยราว
แต่มาวันนี้พี่เขาไปไม่กลับเขาลาไปรับเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจไหลล่องจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เอาฟอนแม่ฟอน
เศร้าสลายลืมภาษามาเริ่มกันใหม่สองหาคู่ไก่เอาใจเจ้าสองมาความจากมาเลยจึงปล่อยวางไปตัดอะไรคงใจเด้อน้องหันมาจองมาไม่ปองคนใหม่คนควายอยู่ไก่เอาใจเจ้าส่งมา
สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้ซ้ำสองและความหม่นหมองในใจเจ้า อยู่น้ำตานางอย่าร้องให้ดังน้ำชีจะเหงาเอาความจำจุดไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกัน เอาผู้สาวอยู่ใจน้องผู้สาว
เขาคนนั้นคือนอนหลับฝันละมันสินย้ำตื่นเขาคนนั้นคือนอนหลับฝันละมันสินย้ำตื่นย้ำคืนหลับคือเขาก็ไม่หลับตา
หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าได้รักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี
น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดังไม่หวนกลับย้อนมา ก็เป็นดังผ้าแพรวาคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีเพราะที่เพราะหวังมันตุ่มเพราะที่เพราะหวังมันตุ่มเพราะละสุมละมันละตุ่มมาใส่ฟ้าน้ำฝนคนคอยอยู่ไกลขอให้เจ้าเสียคำเบาจะดำละที่ทำใจดำไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
น้องมวยเล็กเมื่อละบ่มวยเล็ก
ต้องนอนหนาวสาวไทยได้ต่างแดน แฟนน้องอย่าห่างกัน จากมา อยู่เยอรมันคิดถึง ทอดกันฟันอยู่เยอรมันคิดฮอดพี่ยาอยู่เยอรมันคิดฮอดพี่ยา ได้ยินเสียงเครื่องบินมัน ใจ อยากกลับไปสักนิดที่สัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้าตกเย็นเนื้อนั่งกินน้ำตาวันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์วันทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์ เก็บเงินและอย่างเดียวใจตั้งสุดฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อ ไม่เผลอไม่เผลอคิดเที่ยวไม่คนเที่ยวหลายใจดอกเด้ออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นแล้วนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทยในฝันน้องเจอคนรักอยู่ไทย อยู่ไกลใจน้องยังมันโอ้ยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีนางยังคิดอ่องมองอยากถึงฟ้าเข้าใจกันต่างแดนนั้นมันบ่มวนแสนหนาวเพราะคนไทยคนลาวเหตุงานตามใจ หลับภาวะสาวนาในต่างแดนกอดหมอนแม่นคนรักอย่าห่วงใย ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคยมีผู้ใดมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดนกินบ่ลงคงพอแท้นอเฮาอาที่เสาหยุดงานกินหอดแฟนสาวไทยในต่างแดนสาวไทยในต่างแดนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกับเพื่อนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกับเพื่อน วาสนาเกิดมาต้องต่อยคือแย่พม่านมที่เขาเอาแต่กูพวกเขาที่เรากอดอยู่รับเต็มเต็มตำแหน่งชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บว่าตายนี่ยังอีกบ่ส่วนที่เขาเคยก่อจังสิตกกลางใจ สัวปันมาตัวกันแน่นอผู้ชายสัวปันนี่อยากสิตกเป็นยางอายงอเลยนะใส่ใส่บ่ได้จังได้ว่าบ่มี เสียใจเด้ ใจเด้มาลงคนคนตัวเขาบ่เอาเลือดหัวน้องไปล้างฟ้าเท่าเขานั่นก็บ้าบุญเฮ็ดเรื่องบุญซัวๆกับพวกเขามาอุกใจเด้เฮาให้เรื่องเช้าต้องเป็นชู้ ความรู้ก็เรียนมาสูงคือเขาพ่อไม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยยา สวยอย่างนี้ก็หุ่นจากอยู่ดอกหว่า คันอายบ่ตัวก็สิบ่สัวสัมมาบ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร บ่ต้องเอาเงินฟาดหัวบ่แค่หมาซัวๆผัวของเธ ขึ้นไป หมายลีเบาดีๆยังไว้ใจได้มันบอกเคยตัวใครให้เสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่วลำตัวยังหัวพันโตเบอพันเอิญพันเอิญเขาเว่าให้เสื่อมเสียเรียกกันเจ้าเรื่องน้องน้องเบาน้ำยามีเวรมีกรรม ต่อกันในวันนี้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะ
เล่าไอ้บอลเล่า
ความรู้ก็เรียนมาสูงคือเขาเพราะไม่เลี้ยงด้วยเราไม่ได้เลี้ยงด้วยยา คนตัวนี้ก็หัวใจดอกหว่า ขันอายบ่ตัวก็สิบ่สัวสัมมาบ่ได้เจตนาไปแย่งสามีใคร มาต้องเอาเงินฟาดหัวก็แค่หมาตัวตัวหัวก็เธอเกินไป หมาอีหลีเบาดีๆยังไว้ใจได้มันบ่เคยตัวใครให้เสียใจเสีย ตัว เป็นคนชั่ว คนชั่วลำตัวยังหัวพันโตพระเบอพันเอิญพันเอิญเขาว่าให้เสื่อมเสียเรียกกันเจ้าเรื่องน้องเบาน้ำยามีเวรมีกรรม ต่อกันในวันนี้
พี่น้องเอ้ยแผนสัตว์แผนมูลเป็นทั้งได้ดีได้สัวพี่พ่อนอกใจผัวอามันคิดแค่หาความใส่ใครเจ้าของเฮ็ดในสิ่งบ่ถูกต้องล่องเมืองตอนอบังนอนคนมาเอาอย่างที่เมืองนี้ในพี่
แฟนของฉันเป็นคนสีแดง หน้าแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวขาวความสูงความยาว180พอดี หุ่นบางร่างผิวรองช่องใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี15พอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่ผับเขามาในงานเข้าพรรษารับรองบรรยากาศทำได้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขาก็คงเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กท ความเร็วจอสิมักคอตั้งหลายเทือความเร็วจอสิมักคอตั้งหลายเทือทุกพ่อแม่ผมเสื้อก็วางเนื้อเสื้อใจ จนมาได้มาเที่ยวงานใหม่ความหวังตัวเพอจังที่ปล่อยเขาลงเลือนเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำถึงเขาทั้งหมดปีเดี๋ยวนี้พายกายจนมาได้เวลาลวงตีสามจนถึงยามที่เมื่อนอนก็มานอนมา นั่งตกอยู่เมื่อรุ่งเช้าจะตีห้า พอเช็ดหน้าสบตาจนเตียงเพื่อ แฟนฉันนั้นจะมานะตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรงเรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกเจ้าจึงน้องขึ้นสลับขับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยแหลกตามเขาไปหากที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนตาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนตาน้ำตาไหลอาบหน้าของข้าผู้เบารวยให้สิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานหลวงงานเลยไป อายไทยคุมได้สูงกันอังโฮมาลำเพลงพูดโอ้โหโดนสังเปียวเห็นหงแล้วน้ำพองอยู่ทั้งใจเอาวันที่งานใหม่ ได้พักใจ น้องคืนมาเด้อ
ที่น้องได้รอคนจริงมันพอเขาเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องอ่อนหมอนข้างฟังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนทั้งเคียงไม่เรียกกระเดียงแล้วยังไม่มาหาน้องนางเอามือค้ำคางหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา คุณตาน้อยวาสนา คุณตาน้อยวาสนามันเจ็บอุราเหลือเขาหา เดี๋ยวมึงเอาตัวแม่ แฟนแล้วแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วมันยังบ่เต้น คอยซ้อมแล้วมันยังบ่มาคนหลอกคนลวง เสน่ห์ผู้ชายทุกรายจะรู้ดีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากตัดใจให้มันเป็นชิ้นๆโอ้ยต้มเก่งละอายต้มลวดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า คันบ่สั่งมาขอมามันเรื่องแห่งตัณหามาได้ศิลปะ ขอแล้วมีเฉยผู้ถูกเยยมันได้อ่อนเหลือจังมันเสียให้เรา ได้อยู่คอ ก็ยัง ขอบคุณรางวัลน้ำใจเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ห้องบางนั้นตอนนี้แม่ แฟนกับแฟนคนใหม่มีมา มาหาพะลมยังบ่เต บอยสลับยังบ่มาทะลอกทะลวง เสน่ห์ผู้ชายกลายเป็นผู้หญิง มาพอแล้วคือเป็นเรื่องใหม่มาพอแล้วคือเป็นเรื่องใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นถ้าต้มยังละอายต้มลอดหายมันบ่ต้องสารต้องให้มันพอจังสิสมใจเจ้า
กระโดดสูงสูง
ขันเบาตั้งมาขอมามันและแหงแต่งทามาได้กินและปะอาพอแล้วพี่เฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจะเป็นเสียเหือร้อง ไปสู่คอ ก็ยังห่าง เด้งดึง เตยลายจังฟัง เอาคือเศร้าไว้แท้ ปวดเอวแล้วเรื่องมันมา